นี่
อือฮึนี่กระโดดไปไหนเนี่ย อันนี้ด่านอะไรเอ่ย
ด่าน อุ้ยมีคนตายด้วย
อุ้ยอุ้ยนี่มันเลเซอร์เลเซอร์สีแดง
อุ้ยมีคนตายอยู่ด้วย
อ้าวทำไมอะ
อ๋อต้องหนีออกจากโรงพยาบาลนี้
เหรอ อุ้ยนั่นตัวแตกแล้ว
แค
ตัวแตกไปเล่ย
นี้ด่านนี้ตัวแตกแล้วใช่
ใช่ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
ตัวแตกแล้วใช่ สวยแล้วเอ้ย
อือฮึแล้วนี่คืออะไรอะ
ตรง มันคือลาวา
อือฮึ
ต้องเหยียบแต่เตียง
อืม
วินู่นดูดิ เขียวเปียดเลย
อือฮึ
ใส่ไฟ
แล้ววิ่งเอาสายไฟไฟไม่ช็อตเหรอนี่
ไฟไม่ช็อต ในน้ำทำไมมันสีวิมีคนตายอยู่ตรงนี้
เออทำไมมีคนตายเยอะแยะเลยตลอดทางเอ้ยอันนี้มันก็คือหูฟังคุณหมอ
ใช่ทำไมเยอะ
มันไม่ใช่สายไฟสายไฟนะมันคือหูฟังคุณหมอนี่
ตาม ฟังคุณหมอตาอีกแล้ว
อืม นี่ทำหน้าน่าตลกมากเลยอะ โอ้โฮมันสูงมากนะเนี่ย
มีดพอ
อือฮึ
เนี่ยใช่
อืม
จะได้แล้ว
วิ่งไปวิ่งไปโอ้โฮนี่ พื้นพื้นดินน่ะมันแตกแห้งไปหมดเลยนะแสดงว่า มันแห้งแล้งมาก
อุ้ย
อุ๊ยนี่อะไรอะโครงกระดูก
จะเข้าไปในปากตัวนี้
นี่มันมีลูกกระตาด้วยนะไอ้ตัวสีเขียวอะมันตัวใหญ่จัง
แล้ว เราจะเข้าไปในปากตัวนี้
เหรอ
บอก
อ้าวนี่เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วนี่
โอ้โฮดูดิฟันมีหินปูนหรือเปล่าหินปูนเกาะหรือเปล่า
มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
อือฮึ
ไม่กลัวลื่น
โอ้โฮเลย นี่คุณเปลี่ยนชุดใช่ไหมแม่เพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้ เปลี่ยนชุด ก็เปลี่ยนชุดไง
อือฮึ
เปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้
อือฮึ
เพราะเกมนี้ต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้อยู่
ครับผม
แล้วเราก็กระโดดไปตรงนั้น
อะฮะ
เดินได้
อะฮะ
สูงมากเลย
สูงมากๆเลยครับ
เห็นจะถึงแล้ว
โอ้เออๆๆ
นิดหน่อยไม่ติด
อือฮึ
วี
ไปเหยียบสีเขียวจะมันจะเป็น อุ๊ยว้าย กระโดดตกเสียแล้ว
อันนี้
อืม
หัวใจใช่ปะ
เหรอ
จริงเพราะว่ามันเต้นตุกตักเนี่ย
อือฮึ
ใช่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
เพราะหัวใจต้องเป็นลูกหัวใจใช่ไหม
อืม
หัวใจไม่ใช่ทรงนี้สักหน่อย
อือฮึ
แต่ว่า นี่เราก็ต้องกระโดด ต้องไปอุ้ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อือฮึ อือฮึ
อีกนิดอีกนิด
อือฮึ
ได้แล้วโอเค
อือฮึ
เราก็ต้องกระโดดแบบนี้นิดหน่อย
อือฮึ เนี่ยเอวาเอทามต้องชวนเพื่อนมาเล่นด่านนี้แล้วนะ เอ้ยมาเล่นเกมเนี้ย
โอ้ยดู
อืม
กระดูก
อือฮึ
มันเป็นกระดูก กระดูกคน
ใช่เนี่ยกระดูก อุ้ย แล้วจะปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ย จะตกลงมาไหมเนี่ย โอ้ยช่วยฉันด้วย ฉันไปไม่รอด จะไปทางไหนดีตกตายไปเลยดีกว่า
อันนี้
ฆ่าตัวตายไปเลย
เอากดตรงเอง
อือฮึ
เฮ้ยนี่มันเอ็กซเรย์ใช่ปะ
อือฮึ
มันเอ็กซเรย์อะเอ้ย
อือฮึ
นี่มันพาไปเล่นเกมเฉย
อืม แล้วจะไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบตกใช่
อืมขึ้นไปถึงไหนน่ะ
ถึงแล้วทางออก
อือฮึ อ๋อทางออกอยู่ข้างบนอันนี้ ปีนแทบตายอุ้ยทำไมมันเป็นมืดๆล่ะ โอ้
ออกมาจากท้องตัวอีปีศาจนะ
ลาวามันสีสวยเหมือนกันนะ
ดูออกมาจากท้องปีศาจแล้ว
อือฮึ กระโดดอย่างเงี้ย โอ้ย
ปีนขึ้นมาไง ว่าตกแล้วใช่
อืม
ตามนี้ไป
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวต้องดูก่อนดูตรงปลายสายมันก่อนว่ามันคืออะไร อะไรเอ่ย อุ๊ย
คืออะไรใช่
อืม
นุ้ย
อันนี้เหมือนขนมเลยอ่ะคือเหยียบไม่ได้ถูกไหม
เหมือนขนมไปใช่
เหยียบก็ตาย
มันเป็นลาวา
อือหือหน้ามันเหมือนขนมหม้อแกง ลาวามันเหมือนขนมหม้อแกง
อุ้ย
ขนมหม้อแกงหน้าไหม้
อีกแล้ว
อือหือ เข้าลิฟต์ไปไหนอะ เลเซอร์เจ้าเลเซอร์
อันนี้คือเอ็กซเรย์
อือหือ
มีแต่กระดูกเนี่ย
โครงกระดูก
ใช่โครงกระดูก
มันคือกระดูกของใครกระดูกของมนุษย์หรือกระดูกของสัตว์
กระดูกของมนุษย์นั่นแหละ มนุษย์ก็คือคนใช่ปะ
อือหือ โอ้โหวิ่งไปตามทางเลยครับ
ห้ามตกสีเขียวนี่
อือหือ
นี่
อืม
เห็นที่ save แล้ว
อะไรนะ
ที่ save
อือฮึ
อันนี้เรายังอยู่ในเอ็กซเรย์
เอาไป ไปดีๆอย่าให้ตก ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเวลาเล่นที่แบบไต่ๆเงี้ยไอ้ทำรู้สึกเสียวไหมเสียวว่ามันจะหล่นลงไปไหม
ไม่เสียว
จริงเหรอ รู้สึกเฉยๆเลยเหรอ
เฉยๆเลย
แม่ดูแม่ยังเสียวเลยว่าโอ๊ยจะหล่นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
จะถึงแล้ว โอ้ย
อ้าว
มันนอนอะไรตรงนี้ โอ้ย
ใครฆ่ามันอะ
นี่ดิ
ทำไม
อุ้ยเข็มฉีดยา
อือฮึ ยาบ้าอะไรสีชมพู
มัน
นี่คืออะไรอ่ะ
คือเข็มฉีดยา
ไม่ใช่เปล่าคือตะปูหรือเปล่า
นี่ไงดูสิเข็มฉีดยา มันคือเข็มฉีดยา
อือฮึ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ขึ้นลิฟต์ไปชั้นไหนเนี่ย
ห้องนี้
อือฮึ
เราต้องผ่าอันนี้ไป
อือฮะ
ปุ๊บ เจอทางออกแล้ว
เออ
ถึงเวลาเราจะออกจากตรงนี้แล้ว
อือฮึออกไหนแล้วมันหน้าต่าง
แล้วมันหน้าต่าง
ไอ้บ้า อ่ะจะไปยังไงละลาวามาเต็มเลยอะ
คิดอะ
อ่ะ อุ้ย จะไปได้ยังไงเดี๋ยวก็ตายอะดิ
แล้วก็เดินไปตรงนู้นแล้วก็
มันไปยากแล้วจะไปได้ไงอะ คือต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
ลอง
นั่นไงไปกระโดดบนสิ่งของได้ไหมอะ อ่ะตายไปเลย
นั่นแหละนะ โอเค
อืม คืออะไรไปช่วยด็อกเตอร์หรือไง
ไม่ใช่ไปช่วยด็อกเตอร์ เอาพี่ตัน
อืม
ถ้าตกลงไปเนี่ยตายเลยนะ ก็ นี่จะขึ้นไปไหนเนี่ยสิ
อืม
เอา ขึ้นทางนี้ ไม่ได้ ไปไหน ต้องขึ้นทางนี้
อืม
นี่ไปชั้นไหนอะใช่
อืม
ไม่ใช่ หลุดลงมา
อืม
จะปีนไปไหนใช่ มาถึงตรงหลังคา อึ๊บหลังคาอึ๊บ
อืม
หลังคาอึ๊บ หลังคาเต็มเลยหลังคา มันคือหลัง เราข้ามมาตรงหลังคาเนี่ยนะ
อืม ไปไหนต่อ
ดู ก็นี่
อืม
ตอนแรกมันดูชมวิวเฉยๆ
อือฮึ โอ้ย
โอ้ยขึ้น
อันนี้คืออะไรกระแทกตายเลยเหรอ
กระแทกกล่อง <laughs> นี่กระแทกกล่อง
อืม
ต้องใช้วิธี
อือฮึ
เนี่ยวิผ่านแล้ว
อือฮึ
ก็อึ๊บออกจืบ
อืม
ไปไหน
โอ้โหไปไหนเนี่ยสูงจังเลย มันมีเส้นชัยไหมเกมเนี้ย มีป่ะ
มีเส้นใช้สิ มีทุกด้านอะ นี่ก็มาสูงแล้วใช่
อืม
ชั้นไหนเหรอใช่
อือฮึ
นี่ไงโรงพยาบาล
อือฮึ เลย ตกลาวาไปแล้ว
จะเป็นลมไหม โอ้ย ถ้าเกิดเดินไม่ดีอ่ะ แบบเดินไม่ดีอ่ะ ใครก็ไม่รู้
อืม แล้วไงต่อ
จะ
ไปยังไงแล้วเนี่ย
โอ้ยมาเกาะอะไรอยู่ตรงนี้
อืม จะถึงแล้วหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันก็ลงไปแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเปล่า
ไม่ใช่
แล้วกระโดดลงไปก็คือตายเหรอ
ถ้าลงไปจากพื้นน่ะตายเลยอ่ะ
นี่ไงก็ลงตามทางนี่ไง
ทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ย
อืม
จะถึงยังเนี่ย
อือฮึ
ถึงแล้ว
ด่านไหนเนี่ย
เนี่ย
นี่คือชนะแล้วใช่ปะ นี่คือเส้นชัยหรือยัง
เนี่ย เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอใช่ปะ
อือฮึ
อันนี้ด่านอะไรเนี่ย
นี่คือเส้นชัยหรือยังอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ สองเกมไม่ได้ใช่ไหม
อือหือ
เดี๋ยวเล่นอีกหนึ่งเกมได้ไหม
ให้วาเล่นก่อนนะคะ
ไอ้ทำค่อยใช่ไหม อันนี้ปะ
นี่จบหรือยังคะ
ถึงไม่ได้วิ่งไปแหละเนี่ย
จบหรือยังครับเนี่ย
จบแล้ว
โอเค มาถึงเส้นชัยแล้ว เป็นอันจบจ้า